คิดคิดคิดกูเห็นคิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย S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  เฮ้ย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 โอเด้งโอสกิโอเด้งอิโซโล คาบูบัลลิ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม Paedudnam กับเรื่องของการเปิดแพ็คสุ่มการ์ดวันพีชของเวเฟอร์นะ คือบอกก่อนว่าผมได้ทำการสั่งจากทาง eBay นะ เป็น One Piece Wafer Wish Collection Metallic Card Volga 20 Pack Box Bandai ครับผมนะส่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมนะนี่กล่องเห็นไหมแปลว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยครับผมนะจากคุณเทนชิยะคูโบะเห็นไหมครับผมนะคุณเทนชิยะคูโบะจาก Japan Post ด้วยนะก็คือเป็นไปรษณีย์ของ Japan โอเคเดี๋ยวทำการเริ่มกรีดกันเลยดีกว่าอันนี้ก็คือเป็นการเปิดครั้งแรกของผมนะครับผมนะจากใจจริงเลยถ้าหากว่าสนใจเนี่ยอยากให้ผมแบบเปิดแพ็คไหนอีกสามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับผมหรืออยากให้ผมทำต่ออีกนะครับผมนะeBay นะ eBay ถ้าสนใจอยากซื้อไปหาดูที่ eBay แต่ว่าตอนที่ผมดูล่าสุดเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณแค่3กล่องเองนะ3บล็อกนั่นเองนะครับในปัจจุบันผมก็ไม่แน่ใจว่าหมดแล้วหรือยังนะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่นะครับผมโอเคแหกก่อนนะครับนี่ครับนี่ครับเป็นรูปแบบของกล่องนะผู้ชมอันนี้ผมจะมีกล้องตัวนี้ไว้1ตัวนะคือผมกล้องโทรศัพท์นะ กล่องเห็นไหมรูปแบบของมันนะครับผมนะก็คือจะมีเห็นไหมมีรอคิดแล้วก็ลูฟี่ร่างบุกโอนิงาชิมะนะครับผมนะเห็นไหม กำลังจะไปบุกโอนิงาชิมะกันนี่เสื้อเหลืองเสื้ออะไรนะครับผมนะเนี่ยแพ็คเห็นไหมก็คือมี20เขาเขียนตรงนี้เห็นไหมครับเขาบอกว่ามี20แพ็คอันนี้คือกูมั่วนะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะขออภัยด้วย นะครับผมด้านนี้ก็เป็นรูปแบบนี้ครับผมมาดูแต่ละด้านก่อนอันนี้ก็มีโบอาแฮนค็อกครับผมแล้วก็ชิราโฮชินะครับผมนะโอเคเลื่อนมาทางนี้เห็นไหมครับวิธีการเปิดดูวิธีการเปิดไปนะครับผมนี่อันนี้ก็โอเด้งครับผมนะอันนี้โทกิเหรอมากันต่อนะครับวิธีการแกะก็ตามเขาบอกเลยเห็นไหมครับผมนะคือแกะตรงนี้แล้วเปิดออกใช่ไหมแล้วก็ทำตามเขา กดตรงนี้เห็นไหมกดตรงนี้สกิ๊กน่าจะมีลายของมันอยู่ครับผมนะแล้วก็แกะตามลายของเขาอย่างนี้ก็เอาแหกลงมาได้ตรงนี้ครับผมบิดลงมานี่ ปึ๊บเข้ามาบิดลงมาได้เห็นไหม ซื้อเปิดออกมาแล้วโอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะเห็นไหมฮะโอ้โหค่อนข้างเยอะมากคุณผู้ชม <laughs> มีทั้งหมด20แพ็คนะครับผมนะโอเคนี่ให้ดูชัดๆนะครับ20แพ็คนะก็คือ20ใบนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาทำการดูเรื่องของรายละเอียดก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะรายละเอียดของมันเดี๋ยวจะพาดูด้านหลังนะครับผมนะนี่ด้านหลังของมันก็คือจะมีแต่ละตัวละครนะตัวละครค่อนข้างเยอะโอเคเดี๋ยวทำการซูมนิดนึงเห็นไหมฮะเห็นตัวละครค่อนข้างเยอะมากไอ้ตรงนี้ทั้งหมดก็คือจะเป็นเรื่องของตัวละครนะตัวละครหมดเลยนะครับผมนะเกรดแต่ละเกรดก็คือระดับความ rare สีเทาเนี่ยก็คือเป็น normal นะก็คือปกติไม่ rare มากนะครับผมนะส่วนสีเขียวเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของระดับ grand rare เขาเรียกว่า grand rare นะที่ผมแปลมาแล้วก็อันนี้คือเป็นระดับ rare นะครับสีทองนะครับแล้วก็สีแดงก็คือเขาเรียกว่า secret secret ก็คือแบบความลับอะน่าจะแบบเป็นใบที่ โคตร fucking rare นะครับผมนะสีแดงนะครับผมแล้วก็ไอ้ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นใบอีกใบหนึ่งที่ rare มากผมพยายามแปลเป็นสิบสิบรอบแล้วแปลค่อนข้างเยอะมากผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไรนะตรงนี้ใครใครแปลได้ช่วยแปลหน่อยนะตรงนี้นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยตรงนี้ที่เขาแปลไว้เขาบอกว่าโฮโลชิราโฮชิ เห็นไหมโฮโลชิราโฮชิน่าจะเป็นอันนี้นะครับผมนะใบ holo นี่น่าจะเป็นใบคล้ายๆกับสติกเกอร์ holo ใน CSGO หรือเปล่าที่แบบว่ามันเรืองแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะตัวละครก็คือจะมีทั้งหมดประมาณ 26 ตัวนะครับแบบ basic ส่วนตัว secret เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรบ้างแต่ว่าถ้าหากว่าเปิดได้อะเป็นสีแดงเท่ากับว่าเราได้ rare แบบ secret อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าแต่ละตัวละครมันคือตัวอะไรบ้างนะครับผมนะตัวแรกก็คือเป็นยุสซัสคิดนะมองเห็นไหมฮะยุสซัสคิดตัว 2 ก็คือเป็นมังคีดีโรฟี่แล้วก็ชาฟากาดีวอเตอร์รอแล้วก็อัน4ก็คือทานุกิจิโทนี่โทนี่ชัปเปอร์นะครับอัน5ก็คือกาวามัสึกับปะนะส่วนอัน6นี่ก็เป็นโองิคุหรือว่าคิคุโนโจหรือเปล่าตัวนี้อันนี้คือแปลผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะตัวที่7ก็คือโทกินะครับผมนะตัวที่8ก็คือโอเด้งครับผมนะตัว9โปรตุกัส DS ครับผมนะตัวที่10บองซาริโนนะคิสรุครับผมนะ11ก็ซาคาซึกิซาคาซึกิน่าจะเป็นอาคาอิยุทธหรือเปล่านะครับผมแล้วก็คู่ซัน12นะครับ13แชงคูสครับผมนะไอ13เนี่ยแชงเนี่ยหรือแชงคูสเนี่ยก็คือมันอยู่ในระดับ rare นะครับผมแล้วก็14คือเซงงูคือครับผมนะ15ก็คือโบอาแฮนกล็อกครับผมนะ16นี่รู้สึกจะเป็นฮีนะไม่ปลื้มนะครับแล้วก็17คือโฮดี้โจนนะครับ18ก็คือชิราโฮชิ19ก็ฟุคาโบชิ20ก็คือโลโลนาอาโซโลนะครับผมนะไอ21ที่คุณเห็นอยู่นะครับผมนะมันเขียนว่า Baroque Works นะครับผมนะBaroque Works อะไรนี่อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับผู้ชม <laughs> แล้วก็22นะครับผมนะหมวกฟางเขาบอกว่าเป็นหมวกฟางหมวกฟางหนึ่งอะไรสักอย่างนะ แล้วก็23นี่เป็น rare นะครับผมนะชาร์ลอตคาตาคุรินะครับผมนะคาตานะเห็นเขาเขียนว่าคาตานะครับแล้วก็24เป็นมังคีบิรีอีกแล้ว25แครอท26เปรโดนะครับผมแล้วก็ไอ secret 1กับ secret 2เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นความลับนะครับผมนะก็คือแบบ secret อะระดับ secret อะคือมันโคตรจะ fucking rare อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะ มาอธิบายเสร็จแล้วกูอธิบายไป5ทีเดี๋ยวเนี่ยจะเหลือตัดเหลือกี่ทีแล้วงามไส้เพิ่งจะเริ่มเปิดในงามซามกาคือมันเปิดการเปิดครั้งแรกนะถ้าผิดพลาดอะไรขออภัย มาณที่นี้จากใจจริงแต่ว่าเป็นคนที่ชอบวันพีซแล้วก็เห็นแบบว่าทางฝรั่งนะครับคือเขาเปิดกันอะไรเงี้ยคือเราก็ชอบแล้วก็ตอนนี้กำลังสั่งหนังสือสมุดที่แบบสำหรับสะสมการ์ดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาสะสม <laughs> นะครับผมนะถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำอะไรอย่างนี้อีกก็บอกนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างแพงมากนะครับผมนะราคาอยู่ที่ประมาณ40 ดอลลาร์ถ้าตีไปแบบเลขกลมๆแล้วครับผมประมาณ 1,300 กว่าบาทนะครับซึ่งราคาค่อนข้างที่จะดูเดือดอยู่นะสำหรับผมนะ <laughs> โอเคมาทำการเริ่มกันดีกว่ากูตื่นเต้นแบบทุกคนเชี่ยกูตื่นเต้นมากกูตื่นเต้นมากครับผมนะนี่ One Piece Wafer นะไอ้ One Piece Wafer ก็คือเป็นขนมเวเฟอร์นะครับมันเป็นแบบขนมเวเฟอร์นะโอเคเดี๋ยวกดลงมานะนี่กดลงมาให้เห็นหน่อยอย่างนี้อย่างนี้หน่อยนะครับผมนะจะได้แบบไม่ต้องยกมือมากครับผมนะโอเคทำการตัดก่อนนะครับผมนะสกิปเฮ้ยกูโดนการ์ดปะเนี่ย ชื่อตัวแรกตัวอะไรวะนะตัวแรกตัวอะไรวะนะสกีบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮีนะไม่ปลื้มมาเอาต้องหันหลังก่อน <laughs> ต้องหันหลังก่อนตัวแรกฮีนะไม่ปลื้มฮีนะไม่ปลื้มก็คือเป็นโน9กับ16นะครับผมนะนี่อันนี้ที่เขียนเขาเขียนบอกอยู่เห็นไหมครับโอเคผมเอาซูมแบบนี้แล้วกันนะจะเห็นชัดไหมแบบนี้ได้อยู่นะอย่างนี้ก็ได้อยู่นะทุกคนประมาณนี้อันนี้ผมว่ามันเห็นชัดดีอ่ะมันชัดดีมันโฟกัสง่ายด้วยนะครับถ้าเป็นแบบยืดๆอย่างเงี้ยมันโฟกัสยากนะครับผมนะอย่างถ้าเป็นปกติเนี่ยโฟกัสง่ายอย่างนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็ขนมนะครับผมนะมาดูก่อนว่าเป็นไงหน้าตานี่เวเฟอร์แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะแข็งๆเฮ้ยมันทำไมมันยังแข็งๆอยู่วะอ๋อเป็นกระดาษนี่หว่า นี่เป็นกระดาษนะครับผมโอเคกระดาษก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ทิ้งไปแล้วก็ไหนลองแดกขนมก่อนครับผม จากญี่ปุ่นเลยนะ อร่อย
อืม อร่อย
ต้องเล่นให้แดกอะไรเนี่ยต้องมีถุงอันแรกก็คือจะเป็นแบบว่าแก๊งนะแก๊งหมวกฟางนะครับผมนะโอเคแล้วก็อันต่อมาครับผมนะเป็นถุงลูฟี่รอคลิปนะตอนที่จะไปบุกโอนิงาชิมะนะครับผมนะโอเคมาครับต้องพลิกอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดนะครับผมฟลึกเข้ามาเฮ้ยเป็นรอเฮ้ย secret รอ เฮ้ย เขียวเขียวเขียว <laughs> จะตกใจทำไมอ่ะ ผมเห็นมันล็อก10ล็อก3 4อย่างเงี้ยผมก็นึกว่า rare มันต้องดูที่ล่างขวานะครับผมนะระดับ GK เขาเรียกว่าแกน rare สีเขียวนะครับผมนะ รอล่างบุกถล่มโอนิชิมะนะครับผมนะได้มาแล้วนะครับอันนี้เวเฟอร์นะเดี๋ยวให้หมูมินเอาเวเฟอร์ไปใส่ไว้ในกล่องแล้วกันนะหมูมินส่งต่อให้หน่อยนะครับผมนะอันนี้เป็นสเน็คขมึนนะครับสเน็คขมึนตอนที่ดวลกับคาตาคุรินะกูจะได้ secret บ้างไหมเนี่ยนะผมกูก็ตื่นเต้นนะผมจะได้ secret หรือเปล่านะโอเคตัดไปนะจ๊ะโอเคมาตัวนี้มาก่อนครับผมนะ ดึงออกมาตัวอะไรวะผมดูอยู่กับท่านผู้ชมนะโอ้โหคุซันอาโอคิจินะครับคุซันอาโอคิจิ นะครับอันนี้ คุซันอาโอคิจินะครับตัวนี้นะเป็นเกรดอะไรครับโอ้โห normal ครับผมนะก็คือขี้เปียกนั่นเองนะเกรดขี้เปียกนะครับผมนะอ่ะตัวต่อไปครับผมนะเปิดโอ้ยมันเปิดกันอย่างนี้มันสนุกนะเนี่ยอย่างเงี้ย สนุกนะเนี่ยทำเล่นไปนะเนี่ยน่าจะมีแผนเสียตังค์บ่อยนะทำเล่นไปนะครับผมนะโอเคครับดูพร้อมกันนะครับผมนะปึ๊บข้างหลังเฮ้ยสเน็คขมึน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  secret หรือเปล่าวะ secret หรือเปล่าวะ secret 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 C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  เข้ามาเฮ้ย rare โอ้โห rare มาครับผม rare แตกตัวแรกครับตัว R ตัว R คือ rare ไอสัตว์ rare ใบแรกครับผมนะ Gear Four Snake คือมึงครับผมนะโอเค Snake คือมึงมาครับไป มันก็มี secret ให้กูว่าแรงแดงแดงให้กูหน่อยดิขอแดงหน่อยแดงบางทรายมาหน่อยดิไอแดงบางทรายฮะ
ซองสวย ใช่ซองสวย
ซอง detail ดีอะเอาง่ายๆนะครับ
อินเสิร์ตซองเปล่าๆก็ได้นะ
จริงๆโคตรโคตรเท่นะนะครับ ตัวต่อไปครับตัวต่อไปดูอยู่กับท่านผู้ชมดูอยู่กับท่านผู้ชมครับผมนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมิตซูบังเคเอ้านี่ไงบาล็อกเวิร์กที่บอกไงนึกว่าบาล็อกเวิร์กอะไรมันเป็นแก๊งบาล็อกเวิร์กเว้ยครับผมนะนี่องค์กรอาชญากรรมบาล็อกเวิร์กครับผมนะนี่เซอร์ก็กดได้นิโกโรบินมิสวันตูตีโปรไฟไอเฮีย ตัวต่อไปนะครับผมนะ อีกตัดไปครับผมนะโอ้โหตัดไม่ค่อยสวยเลยขอโทษด้วยนะครับผมนะไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ฮะเย็บปักชักร้อยอะไรกูไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับผมนะตัวต่อมาคืออะไรเฮ้ยคิดกูเห็นคิดเฮ้ย S S S คืออะไรอ่ะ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  เชี่ย S อ่ะ S คือ secret เหรอ เฮ้ยกูได้ secret เลยเหรอวะเชี่ย secret เหรอวะมันต้องเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ secret อ่ะ เฮ้ย secret ต้องเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอไอ้เชี่ยกูสับสนวุ่นวายในชีวิตแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย กูสับสนวุ่นวายในชีวิตแต่ว่าที่สุดก็คือต้องเป็นชิราโฮชิ holo นะครับผมนะเอ้ยมันจะมี holo ได้ไงอันนี้คือแบบเห็นไหมใบมันจะกระพริบกระพริบเพชรผมวิบวับวิบวับวิบวิบวับนิดนึงครับผมนะเป็นรอลูฟี่คิดนะครับผมนะนี่ตอนนี้ภาพจำภาพยืนเลยอันนี้นะครับผมนะระดับ S คือ secret เหรอคือ secret ใบแรกเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะได้ secret ใบแรกนะผู้ชมครับถือว่าได้อยู่ตัวต่อไปครับผมอันนี้คือเป็น ถุงสเน็คขมือเหมือนกันนะครับผมนะทำการเปิดมาครับผมนะเมื่อกี้เห็นแว่วๆแล้วไม่ต้องไอ้นี่นะมั้งเฮ้ยคิโกโนโจ normal ครับผมนะนี่ครับผมนะสไลรูปงานคิโกโนโจครับผมนะตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงนะครับเจ้านี้นี่เองครับผมนะไปตัวต่อไปครับผมนะมาอันนี้เอาด้านขวาบ้างขวาร้ายซ้ายดีบ้างไงฮะนะกูซ้ายซ้ายอย่างเดียวเลยครับผมนะโอเคมาเปิดมาตัวอะไรครับ3 2ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชงคุดแชงคุดมาเป็นลายครับผมนะโอ้โหแชงครับผมนะนี่ครับกิฟฟอนครับ1ใน4จักรพรรดิแชงคุสผมแดงแชงคุสครับผมนะโอ้โหดูเลยครับวิบวับวิบวับครับผมนะเจ๋งเจ๋งครับผมนะมีอีกใบวะเธอเช็คดีแล้วเว้ยเผื่อแม่งซ้อนกับ2ใบฮะได้ฟรีหน่อยครับผมนะทุกคนนะไปต่อครับผมนะตัดมาครับผมแล้วก็เปิดมาอันนี้ดูข้างหน้าเลยดีกว่านะดูข้างหน้าดีกว่านะครับรอบนี้ซึบๆตัวอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะด้านหลังด้านหลังมีแบบนี้ป่ะด้านหลังเฮ้ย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  โทนี่ชอปเปอร์หรือทานุกิจิของเรานั่นเองครับผมนะเป็น normal ครับผมนะไอเราจะเฮ้ยทำไมเนี่ยลูกรัก <laughs> นะครับมาตัวต่อไปครับผมนะอันนี้เป็นเหมือนเดิมนะแก๊งอาราบัสซ่านะครับผมนะแก๊งลูฟี่อาราบัสซ่านะครับ เปิดมาครับเฮ้ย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 อะไรวะน่ะอันนั้นอะไรวะน่ะ สกีด เป็นลูฟี่อาราบัสซ่าครับผม normal ครับผมนะแก๊งลูฟี่ที่อยู่อาราบัสซ่านะครับอันนี้ถือว่าเป็น basic อยู่นะครับนี่ normal นะครับผมเกรด normal อุ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยการ์ดผมเริ่มมาแล้วทุกคนการ์ดกูเริ่มมาแล้วนี่เอาว่าเอาว่าเอาว่าสนุกสนานที่เล่นมาก็คือเหมือนมี secret ใบเดียวนะครับผมนะเห็นได้ secret แค่ใบเดียวมากูเปิดฝั่งซ้ายให้หมดก่อนแล้วกันนะไป รัวๆเร็วๆเลยครับผมนะตัวนี้คือตัวอะไรครับผมนะซื้อเข้ามา เฮ้ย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 โอเด้งโอสกิโอเด้งโซโล มาครับผมเป็น rare ครับผมนะนี่ตอนโทเกนทสึกะครับผมนะหรือว่าโทเกนชิระซากิเนี่ยแหละอันเนี้ยนะครับผมนะท่านี้เลยครับผมนะ rare กูมาแล้วไว้ซ้าย secret ไปล่างขวา เอาไว้ขวานะครับผมนะงามซางกลาวครับต่อเลยครับผมนะ อย่างรวดเร็วครับผมนะสกิ๊กสกิ๊กสกิ๊กมาครับผมนะโอเคตัวอะไรซึ่งก็มาครับผมนะอูเปรโดครับผมอันนี้เปรโดเป็น normal นะครับผมนะเกรด normal โอ้เมื่อกี้โทษทีผมมองนอกกล้องครับผมนะโอเค ให้ดูชัดๆนะไปต่ออย่างรวดเร็วครับไปต่ออย่างรวดเร็วครับผมนะโอ้โหตัดไปครับผมสกิ้งเข้ามานะตัวต่อมาคือซึบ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 เฮ้ยซันจิโฮเค้กเหรอ เฮ้ยทำไมมันทองอลามเงี้ย คือการอะไรอ่ะ เฮ้ย secret ซันจิโฮเค้กไอ้สัตว์ secret ลีเลเวลชัม ขนคาเฟ่ เอ้ยสุดจัดสุดจัดประหลัดขิกครับผมนะสุดจัดประหลัดขิกครับผมนะซันจิมาครับซันจิ secret มา secret 2ใบแล้วนะอันนี้ S นี่เป็น secret หรือเปล่านะแต่ว่าปกติ secret มันข้างหลังอะมันเขียนอยู่เห็นไหม secret ต้องเป็นสีแดงเว้ยเขาบอกเว้ยเห็นไหม secret ต้องเป็นสีแดงแต่เนี้ยคือเนี่ยมันเป็นสีแบบน้ำเงินน้ำเงินมันคือ secret จริงหรือเปล่าแล้วก็ลูฟี่ตัวเนี้ยกูเล็งกับชิราโฮชินะครับผมเขาบอกว่า fucking shit rare นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ fucking shit rare หรือเปล่านะครับผมนะโอเคเปิดไปครับผมนะกึ่งมากูไปอย่างรวดเร็วเลยซึมเข้าไปครับผมนะเฮ้ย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 โอ้โหแกแลโบอาแฮนกร็อกครับผมนะโอ้โหอย่างงามเลยอ่ะ คือมึงงามไปหรือเปล่าวะการมึงงามมากอ่ะนะครับผมนะมึงงามจัดเลยอ่ะลูกรักครับผมนะ งามจัดเลยนะครับผมนะมี secret 3ใบนะ secret มาแล้ว3ครับผมนะโอเคแกะไปครับตัวนี้เป็นไรสกึมเข้ามาเอสมัตอาคีกลายเป็น normal ครับผมนะนี่เอสมัตอากีครับผมนะนี่ skip skip วิบวับวิบวับครับผมนะไปต่ออย่างรวดเร็วทันใจจับไข่ป6ครับผมนะสกิ้งมาครับผมนะตัวนี้คืออะไรเอาตัดก่อนกูเสียตัดนิ้วตัวเองขึ้นมาเลยงามใส่นะครับผมนะเปิดดูครับ3 2 1สกิ้งปังป้าเฮ้ยชาลอตกาตากุริครับผมนะเป็นระดับ rare นะระดับ rare ชาลอตกาตากุริครับผมนะโอเคไปต่อเนื่องครับผมนะมาตัดไส้ไก่ต่อนะเฮ้ยมันจะไม่มีแบบว่าชิราโฮชิให้กูหน่อยเหรอวะ ชิราโฮชิมาหน่อยดิแตกหน่อยชิราโฮชิอ่ะนะผมนะกูไปอย่างรวดเร็วไปชิราโฮชิไอ้สัตว์ชิราโฮชิ rare holo อ่ะอยากได้ holo อ่ะไอ้เชี่ย2ดาวครับผมนะชิราโฮชินะครับผมนะเฮ้ยมัน holo วะเนี่ยมันไม่ holo นะ holo ต้องหน้าตายังไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน holo วะเนี่ยเอีย กูตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์มันวิบวับวิบวับอะเห็นเปล่าอันอื่นมันวิบวับปะวะ เฮ้ยมันวิบวับทุกอันเลย <laughs> ไปต่อไปต่อหูเหลือ3อันยังไงหูอยากเปิดต่ออีกอะแบบรอบหน้าเอาสัก10แพ็คไหมเฮียกูเปิดให้ขี้แตกเลยงามไส้ครับผมนะหยอกเล่นนะครับไม่มีปัญญาซื้อไอ้เหี้ย10แพ็คอะนะครับอันนี้ต่อครับผมนะตัวต่อมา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  10เข้าไปโอ้โหโฮดรีโจนนะครับผมดาวเดียวครับเป็น normal ขี้เปียกไอโฮดรีโจนเฮ้ยตั้งแต่เปิดมานี่ไม่มีใบซ้ำเลยนะถือว่าดีมากครับผู้ชมนะครับผมนะร้านนี้ที่ซื้อมาใน eBay นี่ดวงดีเนี่ยกูมี secret 3ใบนะทุกคนเนี่ย secret 1 2เฮ้ยมี2ใบเหรอ secret เอาแล้วกูไปเอา3ใบยังไงวะเนี่ย secret มี2ใบแล้วนะวันนี้โอเคถือว่าใช้ได้ตัวต่อมาครับผมนะฮิสกี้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 เฮ้ยอาคาอิยุทครับผมนะ สกาสุกิอาคาอิยุทแบบ normal ขี้เปียกนะครับอันนี้โอเคใบสุดท้ายกูละนะหมดแล้วนะครับผมนะ นะครับ นี่ทำการตัดเลยครับผมนะกิ้งกิ้งกิ้งเข้าไปครับผมนะมา3 2หินกนูหังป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 ูเฮ้ยลูฟี่ เฮ้ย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 ลูฟี่ตัวนี้ไอ้สัตว์เอ้ยแกแรงครับผมนะทำไมถึงมันขึ้นอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันจะได้แบบบ้านแตกอะเฮ้ยตัวเดียวกันเมื่อวานมันคือโคตรแรงนี่หว่า4ดาวไอ้สัตว์4ดาวคือโคตรแรงนะเว้ยดูเป็นดาวใช่ปะอันนี้กี่ดาวเนี่ย นะ อันนี้คือกี่ดาวซันจิ4ดาวเฮ้ย4ดาวคือ rare สัตว์เหรอเขาบอกอ่ะ เฮ้ย4ดาวคือ rare สัตว์เลยเหรอเนี่ย4ดาวหมดเลยทุกคนเนี่ยแต่มันเป็น grand rare นะเกรด grand rare แต่คือเป็น4ดาวเห็นปะเชี่ยกูเอามาดูก่อนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละใบนะครับผมนะอันนี้นี่เป็นแพ็คทั้งหมดอันนี้คือ grand rare ทั้งหมดของกูนะครับอยู่ด้านหลังละไอใบ secret อะผมเอาไว้ด้านหลังหมดแล้วนะครับผมเฮ้ยหมดจังวะเดี๋ยวกูดูก่อนเนี่ยเช็คก่อน พลาดไม่ได้นะครับผมนะโอเคเกลี้ยงละ นะครับผมนะแหมนิดนึงยังเอานะแป๊ะโอ้โห ก็คือได้มาทั้งหมด20ใบนะไม่มีใบซ้ำเลยนะครับรู้สึกถือว่าดวงดีมากนะโฮดี้ยอนนะดาวเดียวนะครับผมนะชิราโฮชิ2ดาวไม่รู้ว่า holo หรือเปล่านะนี่ชิราโฮชิ2ดาวอันนี้2ดาวคาตาคุริครับผมแล้วก็เอ็กซ์มานาคีนะครับผมนะแล้วก็โบอานะครับโบอานี่4ดาวครับผมนะเป็นอยู่ระดับ grand rare นะครับผมแต่ว่า4ดาว4ดาวไว้ทางนี้ นะครับอันนี้เปรโดนะครับเปรโดดาวเดียวครับโคสกิโอเด้งครับผมนะก็คือเป็นระดับ rare เหมือนกันแต่ว่ามีแค่2ดาวเองนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นแก๊งครับผมอาราบัสซ่านะครับผมนะแก๊งหมวกฟางที่ไปอาราบัสซ่านะมีวีวีด้วยเห็นไหมครับอันนี้แชงค์ครับแชงค์อยู่ที่2ดาวนะครับผมนะแชงค์อยู่ในเกรดที่ rare แล้วก็คิคุโนโจนะครับผมนะโอคิคุแล้วก็บาร็อกเวิร์กครับเนี่ยมายืนจ้องหน้ากันไอ้แก๊งเนี่ยมึงยืนจ้องหน้ากันเนี่ยมึงจะซัดหน้ากันเห็นไหมเนี่ยสองแก๊งเนี่ยแล้วก็สเน็คคือมึงนะสเน็คคือมึงกับอันนี้คืออาโอคิจิกุซันนะครับผมนะกุซันอาโอคิจินะแล้วก็รอนะครับผมนะแล้วก็ทานุคิจิชอปเปอร์โทนี่ชอปเปอร์ครับผมนะฮินะไม่ปลื้มนะไอยุทธนะครับผมนะเนี่ยสามใบเนี้ยที่ผมบอกนะครับผมนะก็คือเป็น fucking rare ไปนะครับผมนะโอเคก็ถือว่า มันมากนะครับผมนะอันนั้นคืออะไรอ่ะเธอดูดิ
ซองมันสวยอ่ะ
อันนี้คือหมูมีนเก็บเวเฟอร์ไว้ทุกอันนะในนี้ก็คือมีเวเฟอร์ทุกอันนะเธอนะใช่ปะ
เวเฟอร์อยู่นี่
เอาเวเฟอร์หมดนี่หมดเลยเหรอ
เออ
และเวเฟอร์นี้มีอ่ะ
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
มีแต่ซอง
อ๋อแต่เก็บไว้เพราะซองสวย
เออแล้วก็ซองมันสวยอ่ะ
ประเด็นคือมันโคตรแพงอะนะหมดนี่ประมาณ 1,340 แพงมากอะนะ
เออ
แต่ว่าได้ความสนุกนะครับผมถ้าหากว่าคนดูชอบก็นั่นแหละครับฝากด้วยแล้วกันนะขอคนละ1ไลค์นะครับ1,340 ขอ 1,340 ไลค์แล้วกัน นะครับขอ 1,340 ไลค์นะครับผม ถ้าหากว่าสนใจก็อย่างที่ผมบอกนะครับไปดูใน eBay ผม search ใน eBay นะว่าเป็นOne Piece Card Wafer นะมันก็จะมีกล่องนั้นนะขึ้นมาในญี่ปุ่นแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือมีเวเฟอร์แบบไหนบ้างนะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าครบทุกตัวหรือยังนะครับผมนะแต่ว่าตัวที่น่าจะขาดมันก็มีนะครับเพราะว่าผมก็ได้จดไว้อยู่นะครับผมนะนี่ตัวที่น่าจะขาดก็มีเป็น ตัวที่ยังไม่ได้นะ ตัวที่ยังไม่ได้นี่น่าจะเอาสักตัวเนี่ยแครอทนะแครอทผมก็ยังไม่ได้นะผมนะแครอทยังไม่ได้นะครับแล้วก็หมวกฟางอินกินไม่แน่ใจนะโฮดี้ได้แล้วฮีนะได้แล้วโบอาได้แล้วคือได้แทบจะหมดอ่ะ ได้แทบจะหมดทุกตัวเลยนะทุกคนโอกิกุนี่ก็ได้แล้วโอเด้งยังได้แล้วดูดิแต่ไม่ได้น้องแครอทเดี๋ยวกูจะมาล่าแครอทนะผมรอบหน้า <laughs> โอเคคือใจตอนแรกของผมถ้าหากว่ามีใบซ้ำนะคือผมก็ว่าจะแจกอยู่นะแต่ไม่มีใบซ้ำเลยนะสรุปก็คือไม่แจกนะครับ <laughs> โอเคอยากให้ผมทำนะครับเปิดการ์ดอะไรแบบนี้อีกสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะครั้งนี้จากลาไปก่อนขอขอบคุณมากๆอย่ายิงที่รับดูจบกับผมนะกับแป๊ะดูดแหนม 1,340 ไลค์เชื่อกันหน่อยละกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ยสุดนะเธอนะ แบบมี secret 3ใบอะ secret อะ secret ก็คือเนี่ย3ใบเนี่ย
Secret ไม่ใช่ secret
นั่นแหละคือ secret แหละความจริงอะอ่านว่า secret นะแต่ผมเรียก secret เหมือนแบบว่าอะไรนะ เพชรอะเพชรอะคำว่าเพชรอะกูจะเรียกเพชรเลย
มันไม่เรียกธรรมดา
diamond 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 เรียกไง diamond
ไดมอนด์
กูเรียก diamond <laughs> สะใจว่ะทุกคนนะเดี๋ยวขอเต้นกันนะ Chicken wing chicken wing no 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 me.